ดูดีไม่มีเซ็งกับเฮงเฮงชาแนล สวัสดีค่ะ วันนี้หมูแนนก็อยู่บ้านนะคะ ก็เลย ถึงฤดูของลูกหม่อนแล้วค่ะ ก็เลยพากันมาเก็บลูกหม่อนและพาชมต้นหม่อนนะคะ ที่บ้านหมูแนน ที่บ้านหมูแนนก็มี ต้นหม่อนอยู่ประมาณสามต้นนะคะ แล้วก็มันก็เริ่มสุกออกลูกพร้อมๆกัน สุกพร้อมๆกัน ก็ วันนี้ก็เลยมาไล่เก็บลูกที่ดำๆนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาไปปั่นเป็นน้ำดื่มกัน ตอนช่วงเที่ยงๆ เพราะว่าอากาศสองวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นหม่อน ก็จะสูง เพราะว่าไม่ได้ตัดกิ่งลงมาจะเป็นพุ่มสูงขึ้นไปนะคะ แล้วลูกก็จะออกเยอะมากเลย ลูกจะอยู่ใต้ใบ ดูกันค่ะ
เก็บสีดำนะ
เก็บ
สีแดงมันจะเปรี้ยว
เลิกแต่สีดำนะสีแดงเอาไว้ก่อนเพราะว่าสีแดงจะเปรี้ยว
ๆออกเปรี้ยว
แต่ถ้าเกิดสีดำสุกแล้วเนี่ยมันจะออกแบบว่าเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปปั่นน้ำก็จะอร่อย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
ๆจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่
นี่ค่ะ
ไม่เท่าไหร่
ต้นข้างข้างหน้านี้ต้นอยู่หน้าบ้าน อันนี้แนนเพิ่งเก็บไปเมื่อวานเย็น เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านกันหลังบ้านมี มีอีกต้นหนึ่งต้นนั้นดก ดกดกจนแบบว่า ออกใต้ต้นนะคะ แล้วเสร็จแล้วไก่มันจิกกิน
สมชัด นี่ลูกใหญ่ นี่กิ่งนี่เต็มเลย
นี่อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็
กิ่งนี้ เทียบเลย
นู่น
หาเธอหน่อย เธอตะกร้าหน่อยอืม
ส่วนมากจะ สุกสุกอยู่สูงๆ เพราะนั่นเก็บไม่ถึงนะคะ วันนี้ เจ้าอ้วนเขาอยู่ก็เลยให้เขามาเก็บ
น้ำ น้ำใน
หนาม
มะนาวทิ่มตูด
มะนาวค่ะ
ต้นมะนาวอยู่ข้างๆนี่เต็มเลย นี่ ชัดไหม
ค่ะ นี่สีก็จะสวยๆ
เต็มตะกร้าเลย
เอาสีแดงมาหน่อยๆนะคะ ใส่จะได้แบบออกเปรี้ยวๆอมหวาน
เปรี้ยวๆหวาน
เพราะเดี๋ยว
อ่า
นี่ตรงตรงนี้
ฮะ อยู่ไหน โอ๊ย โอเคไปต้นหลังบ้าน
เดี๋ยวเราพาไปดูต้นหลังบ้านกันค่ะ ที่ว่าดกมากๆเลย แล้วก็ สุกแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้นหลังบ้านนะคะ
พอช นี่ต้นหลังบ้าน
นี่ค่ะ นี่ต้นหลังบ้านนะคะ เดินมาถึงแล้วเห็นไหมแนนบอกแล้วว่ามีไก่
พวงนี้สวย
มานอนอยู่ใต้ต้นเลย
พวงนี้สวยพวงใหญ่
เมื่อวันก่อนแนนเจอเลยค่ะ
อืม
ไก่ปีนต้นค่ะ แล้วก็จิกลูกสุกไปกิน
อืม พวงใหญ่สวย
ลูกลูกหลังบ้านนี่จะออกยาวนิดนึงนะคะ หน้าบ้านเขาจะสั้น ทรงสั้น เก็บสีเข้มกว่านี้หน่อยเจ้าอ้วน <laughs> เจ้าอ้วนเก็บสีอ่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวมันจะออกเปรี้ยวนิดนึง
ดีมาก
เนี่ยค่ะ ต้นหลังบ้านพวงเขาจะ จะจะ จะลูกยาว เรียกว่าพันธุ์ลูกยาว
กิ่งตรงพื้นยังร่วงมา
นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต้นหลังบ้านจะดกกว่าเยอะเลย แล้วไก่ก็มานอนเฝ้ากัน นี่ค่ะ
ลูกดำๆนี่ไงพวงเบิ่มเลย
นี่ให้ดูพวงนี้ นี่เขาแอบอยู่ด้วยกัน
พวงใหญ่
อืม
สวย สีสวยนี่นี่นี่เพียบเลย เนี่ยมามุมเนี่ย เนี่ยเต็มเลย เนี่ย เนี่ย
นี่
ดำนะอืม อืม
ค่ะ
เพียบ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแนนกับเจ้าอ้วนจะเก็บ กันให้หมดนะก่อนนะคะ เราจะไปปั่นน้ำมากินกันตอนเที่ยงกันแก้ร้อนค่ะ ก็คลิปนี้ก็
ฝากขอบคุณนะครับ
จบ
ขอบคุณที่รับชม
เพียงเท่านี้นะคะ แล้วขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Subscribe Subscribe
แล้ว Subscribe ขอโทษค่ะ ไม่ได้ทำนาน
<laughs> เฮงๆขอบคุณครับ
เฮงเฮงสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ